สวัสดีจ้า
วันนี้
วันนี้มาแซ่บมหาศาลกับช่องปังปอน
ปังปอน Channel วันนี้ได้เมนูอะไรเอ่ยน้องไอ
Channel ตำซั่วกุ้งสดจ้า
ตำกุ้งสดครับพี่น้องปลาร้านัวๆแซ่บๆแกมกับ
ใช
ขนมจีน
่
อ่า อันฟันฝ่า รากหอมชู
รากหอมชูจ้า
ผักบุ้งสลัดแหน่ รวมๆกันไป เมนูนี้จัดแบบเด็ดๆในพี่น้องครับผม ขอเผ็ดๆเลยเมนูนี้นะครับผมพี่น้องบ่บอกหลายครับพี่น้องน้ำลายแตกแล้วมาแซ่บๆกันเลยครับพี่น้องครับผม
มาจ้าแซ่บๆน้ำกันจ้า
จัดกุ้ง โอ้ น้องครับผมปุ่นนะ กุ้งตัวใหญ่งามๆแซ่บๆแล้วเอาจัดน้องไอ้
อืม
อืม
เด้งไหมคะ
โอ้โห
อื้อหือ
นัว อืม
อันฟันปลาก็หาซื้อยากอยู่เด้อจ้ะ
อืม กินกับ ตำตำแสบครับผมแก้มแก้มแสบมันดีเข้ากัน แต่ก็แพงอยู่ <laughs> เอามาตรับหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะหาซื้อบ่ค่อยได้ปานใด
ครับ คือแบบว่ามันกรอบดีกรอบครับ อืม อืม น้ำนัวเหียใส่ ขออภัยครับผม
ใครสนใจรากหอมชูก็สั่งได้เหมือนเดิมนะจ๊ะ มันขายคือเก่าเด้อจ้ะ
ติดใจ อร่อยดี มาแสมกันนะครับพี่น้องครับผม ทางไกลทางไกลพี่ๆทุกคนครับผม ทางต่างประเทศ ฟังเล่ามากินน้ำกันครับผม อืม
แซ่บมหาศาลเด้อจ้า
อืม อืม
อืม เส้นเหนียวนุ่มหนึบหนับ <laughs> กินกี่ทีก็ไม่เบื่อนะจ๊ะ เส้นเนี่ย
เป็นของ พุทธตำหมี่ครับผมครับ อืม ขนมจีน เป็นอย่างที่ ของครู และแบบว่าตำเองคือแบบว่า สุดๆนะ
ตำเองแซ่บเองจ้ะ
อืม
มักรสใดก็ใส่รสนั้น
ถูกต้อง ที่สำคัญกุ้ง สดมากๆทุกคนครับผมสด แซ่บ อื้อหือ ช่วงนี้พายุเข้านะครับฝนตกทุกวัน พี่น้องทางไกลทางไกลก็ดูแลสุขภาพเจ้าของนำพี่น้องนะ กินลุยใส่มือมันแสบเปื้อนก็บ่เป็นหยังเช็ดเอา <laughs> อันฟานๆนี่ของมักน้องไอ้ <laughs> เพิ่นกินแล้วเพิ่นถือใจเพิ่น ปอนก็ว่ามันแสบมันเข้ากันครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ เห็นเป็นฝอยๆจั่งซี้ก็มันมันมีความกรอบของมันเนาะปะปะ
แม่นครับ
ต้นอ่อน
ใช่ ว่าเป็นหญ้า <laughs> แต่บ่เคยกินหญ้าเลย อื้อหือ
ๆแซ่บซี้ดซ้าด ปะปะ
อื้อหือ
กุ้ง
อืม ขออภัยครับผู้บ่กินกุ้งดิบ <laughs> แต่สำหรับปอนปอนว่า กุ้งดิบมันแสบแสบกว่าแต่ต้องสดนะครับ <laughs> บ่มีกลิ่น ล้างสะอาดสะอาด
อืม
พี่น้องเอ้า ตัวเป่งๆใหญ่ๆ ครับ งาม แซ่บๆกันครับผม
แซ่บ
มื้อนี้ผมตำเผ็ด ขอเผ็ดแบบสะใจนะ
อืม
มันสิแสบท้องเอาเด้อคุณไอ้ แห่งสดแห่งแสบเนาะ
นั่นจ้ะ
แต่ส่วนเดียวกันต้องหักกัน อืม
ขออภัยจ้ะ มือไปถือไม้ดังโป๊กเลย อืม
บางคนก็ว่า ตำจังไดคือได้สีสันน้ำลายแนวนี้ เฮ็ดให้เบิ่งแหน่ เดี๋ยวผมเฮ็ดให้เบิ่งอีกรอบนะครับผม
ฝนตกแต่ก็เอาเนาะป้าป้าเนาะ อากาศร้อนอากาศเอา
อืม
เอาเลย อืม
นัวๆ เอาไหม
ให้ป๊าป๊า
<laughs> น้องไออิ่มนะ อืม แซ่บเผ็ด เส้นเบิดนะครับพี่น้อง <laughs> สวยไปได้อืม คำสุดท้ายแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้องครับผม แซ่บเหมือนกันครับผมครับ
อื
อื้อหื
ม
อ
แซ่บ
แซ่บมหาศาล <laughs> ขอน้ำหน่อยครับ ฝนก็จะเริ่มตกอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้จะกลับบ้าน
กลับบ้านไปหาคุณแม่หาพี่ๆค่ะหาลุง
อืม
หาหลานๆจ้ะพาอันดาไปเล่น น้ำเอื่อยเพิ่น
อิ่มครับพี่น้องแซ่บโอ้ยเผ็ดนัวคัก ชุดยอดสุดแซ่บมหาศาลของปอนกับน้องไอคือเก่าครับพี่น้องถ้าพี่น้องมักคลิปนี้ปอนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจผมสองคนได้เฮ็ดคลิปออกไปนะครับพี่น้องครับผมบ่ขอหยังหลายดอกกดไลค์กดแชร์ให้ผมเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ
ฝากด้วยนะคะ
ครับผมสำหรับมื้อนี้ผมขอตัวลาไปก่อนพ้อกันคลิปหน้านะครับผมพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า